สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆ จากฝั่งอังกฤษจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงจะครึ่งแล้วทุกคน แต่ว่ามันยังมืดอยู่ หมอกลงหนาตามเคยจ้ะที่อังกฤษ เตรียมของไปบ้านพี่ทราย เอาผลไม้ไปฝากพี่ทรายจ้ะนะ ซื้อไปฝากกันเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้อแล้วก็ไปเอาเงินกับแกนะ เอาไปฝากแก แบ่งปันกันกิน ยามมีอะไรพี่ทรายเขาก็เอามาให้จอยนะ เหมือนข้าวอย่างเงี้ย ถ้าข้าวลดราคาอย่างเงี้ยพี่ทรายก็ซื้อมาฝากจอยเพื่อนๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน จอยก็เห็นแกชอบกินผลไม้เนาะ ซื้อผลไม้ไปฝากจ้ะ <coughs> มีองุ่นสองแพ็ค องุ่น เขาจะไม่เรียกว่าองุ่นเขียวนะ ถ้าเขาซื้อเขาเรียก white grape เพื่อนๆ นะ เขาจะเรียก white grape จอยก็เถียงกับสามีจอยอยู่ว่า มันองุ่นเขียวไม่ใช่องุ่นขาวอ่ะ อันนี้บอกก็ดูอ่านดูสิในแพ็กเกจเขาบอกว่า white grape เขาว่าอย่างนี้เนาะ จอยก็เถียงตาลีตา ตาลีตาเหลือกกับผัวอยู่เพื่อนๆ นะ พอไปอ่านดูเขาบอก white grape ที่อังกฤษเขาเขียนว่า white grape ไม่ใช่ว่า green grape นะ อันแบบอย่างเงี้ยสีจางๆนะ ถ้าเขียวมากๆ เลยเขาจะเขียนว่าเขียว จะอันไหนถ้าว่าเขียวแบบจางๆ อย่างเงี้ย เขาจะว่า white grape จอยก็ไปเถียงกับเขาอยู่ แล้วก็องุ่นแดง แล้วก็ไอ้ลูกพลับ มีแต่ของหวานๆ <laughs> ซื้อไปแจกกัน เอาเสื้อไปให้คุณย่าลองดูก่อน ถ้าย่าไม่ชอบก็เอามาคืนร้านมือสองเพื่อนๆ นะ นี่ สวยอยู่ สวย สวยดีอยู่จ้ะทุกคนนะ แต่คุณย่าท่านก็เลือกนะ ไม่ใช่ว่าท่านจะใส่อะไรเลยเพื่อนๆ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่เอา ก็ปกติจ้ะ ต้องให้ท่านดู ถ้าท่านไม่ดูก็ไม่รู้ว่าท่านชอบไม่ชอบเนาะ คนเราจริงไหม ก็ต้องดูก่อนซื้อ กางเกงเนี่ย กางเกงท่านคงจะชอบ แต่จอยรู้สึกว่าขามันจะสั้นเกินไป เดี๋ยวลองเอาไปให้ย่าดู เอาไปดู ชอบก็เอา ไม่ชอบก็เอากลับคืนมา แล้วก็เอาไปให้ร้านมือสองจ้ะทุกคน ไม่เป็นไร เพราะว่าเขายังไม่ได้เอาเงินกับจอยเนาะ ร้านมือสองเขาให้เอามาลองก่อนนะ จอยซื้ออะไรถ้าจอยแบบว่า กลัวใส่ไม่ได้เหมือนชุดอะไรอย่างเงี้ย จอยจะเอามาลองก่อน เขาบอกเธอเอาไปลองก่อนสิจอย จอยก็เอามาลอง ใส่ไม่ได้จอยเอาไปคืนไง หรือไม่สวย ใส่แล้วดูไม่สวย มันไม่สวยเหมือนที่ว่าเราจะใส่ จอยก็จะเอากลับคืนมาจ้ะนะ นี่ไป เดี๋ยวพี่แอนดี้ก็จะไปส่งจอยจ้ะนะ ตอนนี้มันจะเช้าเกิน อากาศที่อังกฤษอะฝนไม่ตกหรอก แต่ว่าน้ำค้าง หมอกน้ำค้าง แล้วก็มันจะมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะ ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ตะวันอะไม่ค่อยออก ไม่ค่อยเจอแสงช่วงหน้าหนาวนี่จะบอกตรงนะเพื่อนๆ นะ น้อยมากที่จะเจอแสงพระอาทิตย์เพื่อนๆ นะ จะเจอแสงแดด แสงแดดอะ ส่วนใหญ่มันก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบ ไม่ได้ค่อยเจอแดดอะเพื่อนๆ นี่แหละทำไมฝรั่งเขาถึงไปเที่ยวเมืองไทยกอบโกยเหมือนย่าจอยที่ไปนี่เขาจะนั่งอาบแดดเลย คือเขาต้องการวิตามินอะ คือหาวิตามินเกี่ยวกับแสงแดดนี่ยากมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีแดดช่วงหน้าหนาวเนาะ มันก็จะมีช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนที่อังกฤษมันก็ไม่ แดดมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ แต่ว่าบางช่วงนี่ก็ช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานี่บางวันก็แดดแบบร้อนเหมือนร้อนเลยแหละ ร้อนต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์อย่างเงี้ยจ้ะนะ บางบ้านเขาก็มีแอร์ บางบ้านก็ไม่มีแอร์ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีแอร์กันเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนเขาก็ประหยัดค่าไฟ นอกจากคนรวยจริงๆอะ เขาถึงจะมีแอร์ ไม่รวยก็คือคนไหนที่แบบสามารถซื้อได้ เพื่อนๆ เขาก็มี แต่บ้านจอยไม่มีหรอก มีพัดลม พัดลมก็เปิดมั่งไม่เปิดมั่ง มันเพราะว่าค่าไฟมันแพงทุกคนเนาะ นั่นแหละบางท่านบอกให้จอยใส่แว่นตากันแดด คือมันจะใส่แว่นตากันแดดตลอดเวลาไม่ได้จ้ะ เพราะว่าอากาศมันจะใส่อะ แล้วท้องฟ้ามันมืดอะเพื่อนๆ ถ้าใส่แว่นกันแดดไปแล้วมันก็มืดไปใหญ่ จอยก็จะล้มปากคาบดินอย่างเงี้ย เพื่อนๆ นึกภาพออกไหม เขาก็จะว่าเป็นเรื่องตลกที่เนี่ยนะเพื่อนๆ นะ ถ้าว่าไม่มีแดดแล้วไปใส่แว่นกันแดดอย่างเงี้ยนะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปอย่างเงี้ย มันไอ้นี่จ้ะ มันใส่ไม่ได้ เออ จอยใส่ไม่ได้ แล้วก็จะให้จอยไปใส่แว่นแบบสายตาแว่น จอยไม่ใช่คนสายตาที่ต้องใส่แว่นตลอดเวลา เข้าใจปะ จอยไม่ใช่เป็นโรคสายตาแบบต้องใส่แว่นตาตลอดเวลา จอยจะใส่แว่นตาช่วงที่จอยอ่านแบบอ่านอีเมล อ่านหนังสือหรืออ่านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ นะ นั่นแหละคือสายตาจอยต้องใส่ตอนที่ว่าจอยอ่านนะ ถ้าอย่างเงี้ยจอยไม่ต้องอ่านเพราะจอยมองเห็น ถ้าว่าใกล้ๆ อย่างเงี้ยจอยมองมันลายๆ เพื่อนๆ เขาเรียกสายตาสั้นใช่ไหม มองอย่างเงี้ยนะ จอยเป็นคนแบบว่าถ้ามองไกลๆ นี่มองเห็นหมดจ้ะ มองเห็นตัวหนังสือหมด แต่ถ้าใกล้ๆ อย่างเงี้ย มันรู้สึกเริ่มเบลอๆ ลายๆ อย่างเงี้ย จอยต้องอ่าน มันเป็นอย่างงี้จ้ะ แต่ขอบคุณมากๆ จ้ะที่แนะนำจอยนะ ขอบคุณมากๆ จอยก็อธิบายให้เข้าใจเนาะ ที่นี่จะมาแบบใส่แบบตลอดเวลาไม่ได้ ขนาดแดดร้อนนี่ที่นี่เขาก็ไม่กางร่มกันนะทุกคน ถ้าจอยกางร่มปุ๊บนี่จอยเป็นตัวตลกเลย เอาจริงๆ เขาจะกางร่มแค่ตอนที่มีฝน แต่เมืองไทยบ้านเรานี่เขาจะกางร่มตอนแดดออกฝนตกเนี่ยเขาจะกางตลอดใช่ไหม เพราะว่าอากาศบ้านมันร้อน เขาก็ต้องกางร่ม แต่ที่เนี่ยเขาถ้ากางร่มนะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย จะดูเหมือนคนตัวตลกอะจ้ะนะ ฝรั่งเขาก็จะหัวเราะกันอย่างเงี้ย เอาจริงๆ แล้วเสื้อกันนงกันหนาวเนี่ย ขนาดจอยใส่เสื้อคลุมจุมปงจุมเปอร์หรือคาร์ดิแกนนะ เสื้อคลุมอะ ช่วงหน้าร้อน เพราะว่าเราใส่คือเราไม่อยากให้แดดมันไหม้ผิวเรา เราไม่อยากผิวคล้ำผิวดำ ฝรั่งเขายังหัวเราะจอยเลยนะ ที่ทำงานก็หัวเราะกัน เขาบอกเธอบ่นว่าร้อนร้อน แต่ว่าเธอใส่เสื้อกันหนาวทำไม เขาว่าอย่างนี้เพื่อนๆ มันไม่ได้หนาวนะ ที่เธอจะต้องมาใส่เสื้อกันหนาว หรือใส่เสื้อจุมเปอร์ หรือคาร์ดิกงคาร์ดิแกนอะไรของเขาอะ เขาพูดอย่างนี้เพื่อนๆ ที่นี่มันสังคมมันก็แตกต่างจากบ้านเรา บ้านเรานี่ก็คือสังคมที่เคยชินกันแล้ว ฝนตกก็กางร่ม แดดออกก็กางร่ม ร้อนขนาดไหนก็ยังใส่เสื้อแจ็คเก็ตใส่เสื้อแบบกันไม่ให้แบบผิวมันไหม้เพราะว่าแดดบ้านเรามันแรง แต่ที่อังกฤษเนี่ยเขาจะดูเราเป็นตัวตลกเลยเอาจริงๆเนาะเขาจะดูเป็นตัวตลกก็จอยก็ไม่อยากเป็นตัวตลกของใครเพื่อนๆนะจอยไม่อยากเป็นตัวตลกของใครจอยเหนื่อยกับการเป็นตัวตลกของชาวบ้านเขาเพื่อนๆนะนั่นแหละจ้ะไม่ใช่ว่าจอยคิดไปเองนะเพื่อนๆนะจอยเจอกับตัวนะคนที่ทำงานครูคนที่ทำงานเพื่อนฝูงนะที่อังกฤษแม้กระทั่งสามีจอยและลูกจอยแม่ย่าจอยเขาบอกว่ามันร้อนจะตายเธอใส่เสื้อแจ็คเก็ตทำไมเธอใส่เสื้อ jumper ทำไมอันนี้คือเราไม่ได้คิดไปเองคือเราเจอจะเจอมากับตัวคำพูดเหล่านี้เนาะอยู่มาตั้งนานแล้วเพื่อนๆอยู่นี่20กว่าปีแล้วอะเจอทุกถ้อยคำละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายไหม
คุณชื่ออะไร
คุณชื่ออะไรชื่อจอย My name is Joy คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
น้องแอนดี้
น้องแอนดี้ออกไปละ รอที่รถละ จอยล็อกประตูไปทีนี้เดินทางเสียงสตาร์ทรอเลยเสียงสตาร์ทรถรอเลยทุกคนไปไปไปเร่งเหลือเกินพี่แอนดี้เนี่ยไปมืดทุกคนมันมีแต่ไอ้เขาเรียกอะไรนะหมอกไหมพระอาทิตย์คงไม่ออกมาแล้ววันเนี้ย
Kitchens yesterday.
Mrs. Kitchen ด้วยโอ้โหชื่ออะไร
Kitchen. Because they're best friends.
Okay.
So she phoned her and said, "Oh, Andy's here cleaning my window." So she said, so then, "Oh, when are you going to come and clean mine before Christmas?" So I'm going away next week.
The next door, you know the man Eddie.
Yeah, no, Clark died, yeah.
Yeah, he said the house to be sale now.
Yeah, it was Jenny who found it. It was.
ดูหมอกทุกคนหมอกลงหนามากถนนก็มืดอย่างเงี้ยจ้ะบายไปบ้านพี่ทรายแล้วทุกคนน็อกประตูก่อนจะเปิดประตูรอจอยจะเปิดประตูรอจอยอย่างงี้แหละเหรอเข้ามาเลยอีกอะเข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่างเงี้ยโลกดีบ้านนี้เลยเรียกนะบอกแล้วนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่างเงี้ยเข้ามาละนะเข้ามาแล้วโอ้วางของก่อนพี่ทรายแล้วทุกคนบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะเปิดประตูไว้ให้เราด้วยเขาจัดคริสต์มาสต้นของจอยต้นคริสต์มาสของจอยก็ต้นอะไรนะเพื่อนๆต้นมะกรูด <laughs> จากต้นมะกรูดเป็นต้นคริสต์มาสบ้านพี่ทรายต้นคริสต์มาส โอ้ยตกใส่น้องเมลี entertain เลยคุณย่าเนี่ยเอาอะไรมาใส่เนี่ย ป้าตกใส่มา entertain คุณย่าเนาะ entertain คุณย่าแน่เลยดูท่าทางแล้วเนี่ยเอามาวางไว้ตรงเนี้ย
อันนี้เลย
อันนี้น้องเมลีเอามา entertain คุณย่าเหรอ
แม่นเอามาเล่นอู้
พี่จะทำไมเนี่ยฮะฮะ พี่ส
แห้งก่อน
เดี๋ยวเพิ่งไปทาแต่มันจะเป็นขุยอย่างเงี้ยมันก็สวยดีแล้วอะ
บ่ได้ทาแป้ง
ผลไม้
ผลไม้จากตลาดได้ยัง
เดี๋ยวไปดูอันนี้เอาไว้ออกไว้คุณย่า ท่านไม่ให้ท่านดูท่านไม่ลองก็ให้ท่านดู ไปเอาไปแช่น้ำไล่เลย อันนี้สวยนะนี่ฮูฮูฮ่าฮ่าดิ
ตั้งแต่โรงเรียนเก่านะ
อืม
โอ้ย
ไปไปเอาไปในครัว
น้ำตาลขึ้น
<laughs> ก็ใช่ไงแบ่งกันน้ำตาลขึ้นไง
แบ่งน้ำตาลกัน
เออคือนานๆกินทีเนาะเราไม่ได้กินบ่อย
มันหวานแห้งหมายถึง
เออไปนู่น คุณย่าแต่งตัวเสร็จยัง
ยัง
เขาอะ น้ำตาลขึ้น
อืม
เบื่อแต่ไอ้นี่แหละพี่ไอ้ข้างนอกอะ
เออ
แดดไม่มี
มันมีแต่ว่าตรงนี้คือฝนน่ะนะเดี๋ยวละอองละออง
เออ ไม่สิ
ฝอยฝอย
อืมนั่นแหละเอาถุงคืนนะคะ
แม่น
ถุงไม่ให้ค่ะ
บ้านนี่ก็หลายคือค่ะเอากลับคืนเลย
เออถุงบ้านถุงอันนี้ไม่ให้
อืม
เดี๋ยวเราต้องให้พี่พาแวะมอรินสันจอยจะซื้อของที่มอรินสันด้วย
เอาไปเอาเข่าบ่
เงินไม่พอ
เอาบ่บ่มันลดเหลือ6 ปอนด์น่ะนะ
เหรอเงินไม่พอ
เขาห้องแต่ว่าผู้ใดที่เขาเจ้ากินหลายเนี่ยเป็นซื้อไปพี่บ่มีหม่องเก็บพี่มีสองสอบก็พอดนหล่อนนะ
นี่ของจอยของจอยก็เหลือสองสอบพี่เดี๋ยวค่อยมันก็ต้องลดอีกแล้วแหละ
แม่น
เออ
พี่ไม่ก็ซื้อไว้แล้วนะสำหรับพี่
เออเออเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้
น่ะอันนี้ยัง
พ่อพี่มากินนี่
ใช่ไหม
หวานคือกันไม่มีหวานเจี๊ยบเลยด้วยนี่
ก็ใช้น้ำตาลทุกอย่าง
เออพี่ว่ามันคล้ายๆละมุดนะพี่ว่า
เอออร่อยพี่
เวลามันปาดไปกัน
จอยเอาของจอยจอยซื้อมาสองกล่องพี่รู้ว่าจอยชอบกินใช่ไหมแล้วลูกมันแข็งไงจอยเลยเอามา
แข็งๆ
เออจอยก็เลยเอามาให้พี่แล้วก็อันเนี้ย
ปาดใส่ตู้เย็นบ่จักบาทนี่บ่ต้องเอามาให้
เมื่อจะให้พี่ เพราะว่าพี่ก็ไอ้นั่นเราแบ่งกันขนาดข้าวยังซื้อไปแค่นี้เอง เออน่ะอร่อยหวาน
ต้องล้างดีๆไหมเขาเอามากิน
หวานเจี๊ยบมาไมเคิลนะทีเนี้ยเออน่ะเนี่ยบ้านนี้เขาพัดเดียวกินหมดทุกคนบ้านจอยอะโอ้ยนานกว่าจะหมด
เออ บ่มีคนกินบ้านเธอ
เออ
ที่แต่จอยมันวะ
เออแอนดี้ก็รู้
บ่เคยกินไง
ถ้าน้ำตาลเยอะแอนดี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้เกฟ
สามีพี่นี่บ่เออ
อืมอย่างเงี้ยน่ะหวานพี่ลองดมดิอันสีเขียวๆมันเหมือนกับกลิ่นน้ำตาลเออ
กินน้ำตาลแม่น
เออกลิ่นน้ำตาลเลย
พี่เคยซื้อมาอยู่
อืม หวานเจี๊ยบ